ผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ดีใจที่ได้ มาพบมาพ้อพี่น้องในโครงการหนึ่งชุมชนต้นแบบนะครับ ในด้าน นำน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่จะ ให้พวกเราน้อมนำนำมาปฏิบัตินั่นก็คือเศรษฐกิจพอเพียงและก็การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในวันนี้ นี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับ ร่วมกับโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วยร่วมกับอบตนะครับท่านนายกรองนายกที่ปรึกษาเลขาท่านสมาชิกสภานะครับแล้วก็ทางคณะครูนักเรียนร่วมกันจัดโครงการนะครับอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี่ครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอำเภอหนึ่งชุมชนต้นแบบ นะครับเขาจะไปทุกอำเภอเลยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบันนี้พวกเราก็สิมองข้าม ว่ามันเกี่ยวอหย่างสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้เขาเกิดภาวะโลกร้อนไป ฤดูการเปลี่ยนแปลงเกิดฝนแรงเกิดภัยแล้งมันเป็นจังไง ย่ามหนาน้ำถ้าจะกระท่วมท่วมจนเขาน้ำเสียหายเป็นแถว บางที่แรกก็แรงจนไม่มี การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวนี้ทั่วโลกเขาเริ่มตระหนัก เริ่มคิดได้ว่า คนเนี่ยทำลายธรรมชาติมาหลายเรื่อง นะครับทำลายดินทำลายน้ำทำลายป่า ย้อนน้ำมือของคนนี่แหละช่วยกันระมัดระวังหันมาใส่ เกษตรอินทรีย์นะครับมือนี้ก็จะมีการปลูกต้นไม้นะครับปลูกแล้วให้ช่วยกันรักษา เมื่อปลูกแล้วให้ว่าให้ควายมากินเบิดช่วยกันรักษาท่านผอต้องเอา ต้องให้ครูให้นักเรียนมาช่วยกันเบิ่ง นะครับผู้หนึ่งเบิ่งหาต้นผู้หนึ่งเบิ่งสิบต้น ให้มันงามให้มันปลูกให้มันไงเพราะมันไงขึ้นแล้วก็โอเคตอนนี้ก็คงสิปล่อยให้มันเกิดตามธรรมชาติได้ในช่วงแรกต้องอนุรักษ์มันไว้ต้องอนุบาลมันให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เห็นว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเขาเฮ็ดทุกเรื่องเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดทุกแนว นะครับ ตั้งแต่เกิดจนตายนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเฮ็ดให้กับพี่น้องนะครับนี่ก็ขอ ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมมือร่วมใจกันทำสิ่งดีๆในมื้อนี้นะครับขอจะขอขอบคุณพี่น้องทุกคนขอให้การดำเนินการมื้อนี้นะครับในการ โครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งชุมชนต้นแบบนะครับ ให้พี่น้องได้นำไปปฏิบัตินะครับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบจเทศบาลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนนำไปปฏิบัติในหัวในสวนของเจ้าของนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ